ครับมาชมกันนะครับว่ามีพระรุ่นไหนหลวงพ่อท่านใดบ้างนะครับ ที่ผมอาราธนาขึ้นคอนะครับ มาชมองค์แรกกันนะครับ วันนี้จะเป็น เหรียญหมุนเงินหมุนทองนะครับ ประคำ19 เม็ด บล็อกบางนะครับ ครับตรงนี้จะเป็นผิวประหลอดลำเดืองนะครับองค์นี้จะเป็น หลวงปู่หมุนทิตาสีโลนะครับ วัดบรรจานนะครับแต่ว่าเหรียญนี้ถูกจัดสร้างที่วัดป่าหนองหล่มนะครับในพิธีเจริญลาภพ.ศ. 2542 นะครับ ออกที่วัดป่าหนองหล่มนะครับ เพื่อ หาทุนมา บูรณะซ่อมแซมปฏิสังขรณ์วัดป่าหนองหล่มนะครับ หลวงปู่หมุนท่านก็เป็นพระที่เคร่งในวัดปฏิบัตินะครับท่านธุดงค์ในป่ามาหลายสิบปีมากเลยนะครับ พระอาจารย์จ่อยและพระอาจารย์ขวัญเมืองได้มีโอกาสไปพบท่านในป่านะครับ ในขณะที่ไปเดินธุดงค์นะครับ ด้วย ประสบการณ์ที่ได้พบเจอปาฏิหาริย์ของหลวงปู่นะครับก็เลยเกิดความศรัทธาหมดใจนะครับก็ได้ฝากเนื้อฝากตัวเป็นศิษย์ของหลวงปู่หมุนนะครับ แต่พอถึงคราวที่จะบูรณะปฏิสังขรณ์วัดป่าหนองลมนะครับ ก็เลย นิมนต์หลวงปู่ มาช่วยสร้างและช่วยปลุกเสกวัตถุมงคลนะครับ วัตถุมงคลของหลวงปู่หมุนนี่ก็มีพระเกจิมากมายร่วมปลุกเสกเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่สวงเทวดาเดินดินนะครับ ท่านก็มีเมตตามาช่วยปลุกเสกให้นะครับ มีหลวงปู่ละไมนะครับแห่งจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ก็มาช่วยปลุกเสกหนึ่งท่านนะครับ วัตถุมงคลของหลวงปู่หมุนนี่ ก็ยังมีหลวงพ่อรวยวัดตะโกมาช่วยปลุกเสกด้วยนะครับ มี หลวงพ่อสมจิต วัดบันดาลศิษย์เอกหลวงพ่อเอียวัดบันดาลเทพเจ้าแห่งเมืองหนองไม้ไหตรงก็มาปลุกเสกด้วยนะครับมีพระเกจิมากมายนะครับ วัตถุมงคลของท่านเนี่ยพุทธคุณครอบจักรวาลเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโชคลาภ ไม่ว่าจะเป็นการงานการค้าการขายคิดสิ่งใดสมปรารถนานะครับไม่ว่าจะเป็นแคล้วคลาดคงกระพันนะครับ หลวงปู่หมุนทิตาสีโลท่านเคยได้กล่าวไว้นะครับก่อนที่ท่านจะละสังขารนะครับ ของของฉันฉันสร้างเองกับมือใครมีไว้จะหมุนโชคหมุนลาภทำมาค้าขึ้น นี่ครับ เหรียญหมุนเงินหมุนทองนะครับประคำ18ประคำ18เม็ดบางนะครับประคำ18เม็ดบาง ไหลไม่ผดนะครับ ประคำ18เม็ดบางครับ มาชมองค์ต่อไปนะครับ องค์นี้จะเป็นเหรียญเล็กหน้าใหญ่นะครับ เป็นเหรียญเล็กหน้าใหญ่ เป็นเหรียญของหลวงปู่หมุนทิตาสีโรอีกเช่นเคยนะครับ เป็นเหรียญเล็กหน้าใหญ่นะครับ พิธีรวยทันใจปีพ.ศ. 2543 นะครับ เหรียญนี้ก็ยังคงประหลอดเดิมๆอยู่นะครับ ยังคงมีประหลอดอยู่นะครับ การเลือกวัตถุมงคลมาห้อยคอก็เลือกก็ต้องรู้ประวัติของพระเกจิท่านนั้นก่อนนะครับ ต้องเกิดจากความศรัทธาก่อนนะครับ ศรัทธามีบารมีเกิดอย่างที่โบราณท่านได้เคยกล่าวไว้นะครับ ต้องเกิดความศรัทธาก่อนนะครับ แล้วจะสมหวังทุกสิ่งนะครับ ไม่ได้ห้อยไม่ได้แขวนตามกระแสนะครับ ห้อยจากความศรัทธาล้วนๆนะครับ เหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญเล็กหน้าใหญ่พิธีรวยทันใจนะครับ ปีพ.ศ. 2543 นะครับ เข้มขลังครับมาชมอีกหนึ่งองค์นะครับ องค์นี้จะเป็นเหรียญรุ่นแรกออกที่วัดบ้านจานนะครับ ซึ่งเป็นวัดบ้านเกิดของหลวงปู่นะครับ ด้านหลังนี้มีคราบบล็อกเดิมๆอยู่นะครับ จะเป็นคราบดำๆนะครับ วันนี้แสงออกจะสะท้อนนะครับ นี่จะเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับเดิมๆครับ ก็จะมีคราบบล็อกคราบอะไรติดอยู่นะครับ เหรียญรุ่นนี้ก็หลวงปู่ท่านได้มอบหมายให้พระมหาปิ่นเจ้าอาวาสในขณะนั้นนะครับ ได้จัดสร้างขึ้นมาเพื่อบูรณะซ่อมแซมวัดนะครับ เหรียญนี้นับได้ว่าเป็นเหรียญรุ่นแรกที่ออกที่วัดบ้านจานนะครับ เข้มขลังมากเลยนะครับวัตถุมงคลของหลวงปู่หมุนทิตาสีโรนะครับ นอกจากจะห้อยวัตถุมงคลของหลวงปู่หมุนทิตาสีโรแล้วนะครับ ผมก็ยังห้อยพระเครื่องพระบูชาของหลวงพ่อเอียกิติโกวัดบ้านด่านนะครับ ผมนับถือท่านมากนะครับ แต่วันนี้ไม่ได้นำให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ วันนี้จะนำวัตถุมงคลของหลวงปู่หมุนทิตาสีโรมาให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ ก็ให้เพื่อนๆศึกษาและเกิดความศรัทธาก่อนนะครับ ก่อนจะนำมาห้อยคอนะครับ แล้วก็จะสมปรารถนานะครับ นี่ครับ ครับผมวันนี้Bandan Amulet ก็มีพระเครื่องพระบูชามาให้เพื่อนๆได้รับชมเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ